กลดาบไทย4 กอนะครับ ก้มกลิ้งเก็บกำ นะ เอากลิ้งก่อนนะครับกลิ้งก็คือพลาด นะ โดนเขาสวนนะครับถีบยันหรืออะไรไม่รู้แล้วเราล้มนะครับ กลิ้งนะแยกสองแบบนะ อย่างนี้คือดาบ อยู่ข้างเดียวกับ นะครับเท้านำ เวลาเราจะฝึก นะครับโอเคนะ นั่งอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ นะครับ โอเคนะครับ วางอันนี้ลง นะเนี่ยอย่างนี้นะ ไม่อย่างนี้นะเพราะเวลาดาบจริงๆมันจะมีด้ามเห็นนะปึ๊ก นะอย่างนี้ตั้งนะครับอันตรายด้วยแล้วก็ นะครับมันปักลงนะ ฐานรากมันดิ่ง นะครับให้วางอย่างนี้ ตรงเนี้ยเหมือนเป็นแกนนะครับแล้วเราก็โลข้ามไปนะ เล่นอย่างนี้แล้วเราก็โลข้ามนะโลข้ามไป นะครับโอเคนะ กลิ้งปุ๊บวางนะครับแล้วโล นะ เวลาล้มมันจะมีโดนกดที่มันมีแรงส่งของเขานะ เล่นอย่างนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มความสูง นะแล้วค่อยทิ้งลง นะครับ โอเคนะ ต่อไปยังไงอีกนะครับ โอเคนะเดี๋ยวดูเราเปิดแนวดาบนะ โดนปุ๊บใช่ไหมวางอย่างนี้นะวาง นะครับ โอเคนะ อันนี้คือ ผ่อนหนักเป็นเบานะครับ เสียหลักแล้วนะถ้าฝ่ายเขาตามมาซ้ำนะเหลี่ยมมุมดี โอกาสรอดเราก็น้อยนะครับอันนี้แค่ผ่อนหนักเป็นเบานะ อ้าวแล้วถ้า อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ล่ะ ยังไงนะครับโอเคนะเอาแบบเธอไม่รู้ก่อน นะครับ ใช่ไหมคนที่ไม่รู้โดนปุ๊บอย่างนี้ค้ำ อย่างนี้ไม่ไปนะ เซมาปุ๊บอย่างนี้ค้ำเล่นได้เห็นนะอย่างนี้ ตั้งแนวดาบไว้เนี่ยอย่างเงี้ยเล่นได้ปุ๊บเสียหลักค้ำนะครับ แต่มันหมุนหลังไม่ไปเพราะแขนมันค้ำยันแล้วค้ำยันเข้าอะไรครับStructure Analysis ใช่ไหมการถ่ายแรงลงโครงสร้างรากฐาน วิศวโยธา นะอะไรอีก ข้อต่อยุบ ข้อต่อทรุดแรงบิดวิศวะเครื่องกลฟิสิกส์ ประยุกต์อะไรอีก biomechanics ก็ได้ นะอย่างน้อย4ศาสตร์นะ โอเค นะเธอใช้ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งก็ได้นะหรือเธอประยุกต์จากสายงานอื่นก็ได้หมด ค้ำปุ๊บไม่ไปนะเวลาโดนนะครับ วางเห็นนะ วางเสร็จ พอวางปุ๊บ ถ้าเธอไม่ได้ฝึกนะ เวลากลิ้งนะดูนะจะเกิดอะไรขึ้น ดาบมันจะปัก มันจะเป็นการค้ำแล้วโลไม่ไป พอกลิ้งไม่ไปปุ๊บเขาซ้ำมาเรียบร้อย นะครับเทคนิคทำไง นะ อัดธรณีปฐพีโลกต่อยครับ นะ อย่างนี้นะวางตัวนี้เป็นแกนหมุน ให้เราโลข้ามแกนของแขนที่สร้างแกนหมุน แล้วใช้มือต่อย ต่อย นะครับ ไม่อย่างนี้นะเห็นนะมันค้ำมันต้าน นะใช้สันมือเนี่ยต่อย นะแล้วโลไปโอเคนะ ต่อยครับแล้วโล จะมาอย่างนี้ก่อน โอเคนะ อีกรอบนะ วางแล้วต่อยนะครับ เห็นไหม แล้ว ยังไง นี่ นะวางแนวปะทะครับแล้วก็ยกดาบมาวางแนวปะทะ นะอ่ะดูจากด้านหลังนะ ด้านหลังนะ โอเคนะ ครับต่อย โอเคนะ ครับเพราะฉะนั้น กลิ้ง นะ ไปด้านหลังมันจะเล่นได้สองแบบนะครับแบบ ดาบ อยู่ขาเดียวกับ นะครับ ขานำ นะและดาบ อยู่คนละฝั่งกับขานำนะเวลาเธอล้มม้วนไปด้านหลังฝึกสองเหลี่ยมก่อน เหลี่ยมด้านหน้าล่ะ เหลี่ยมด้านหน้า ถ้าเป็นมีดสั้น ด้ามมันไม่พ้นตรงนี้วางปุ๊บ อันตราย เรียบร้อยมีดสั้นก็เหมือนกันครับวาง ตำแหน่งโลนะเวลาเล่นก็นั่งธรรมดานะครับนั่ง โอเคนะดูด้านหลังนะ เนี่ย โอเคนะครับวาง นะครับอันนี้คือโลด้านหน้า โลด้านหน้าใช้แขน ที่จับดาบสร้างแกนหนุน แล้วหมุนไปด้านหน้า เหมือนกันครับ อย่างนี้ใช่ไหม นะครับ ให้ฝึกอย่างนี้ เราจะได้จำว่า ถ้า ตรงนี้โดนฟัน อันนี้อยู่ในก้มกลิ้งเก็บกำอยู่ในกลกรรมเดี๋ยวสอนให้นะครับเอากลิ้งก่อนนะครับ วางอย่างนี้แล้วเธอก็โลไปวาง โอเคนะดูจากด้านหลังนะ ครับเนี่ยวางเห็นไหม โลไปนะครับ โอเค นะครับเพราะฉะนั้น สรุปนะก้มกลิ้งเก็บกำ นะ กลิ้งจะมีแบบ ไปด้านหลัง แล้วดูดาบอยู่ฝั่งไหน อย่างนี้ หรือ อย่างนี้ ส่วนด้านหน้า ก็เหมือนกันดาบอยู่อย่างนี้หรือ อย่างนี้นะครับเห็นไหม ก้มกลิ้งเก็บกำกลิ้งเนี่ยก็แตกได้อีก4แบบ อันนี้คือนะครับคาน หรือความยาว ยิ่งคานยาว นะเดี๋ยวค่อยสอนนะพวก ง้าวหอกทวนพองกระบองอ่ะยาวๆเนี่ยนะ เทคนิคการโลก่อนแต่เวลาเธอเล่นเหลี่ยมหลังสรุปยังไงอย่างนี้ โลเหลี่ยมไหนครับ นี่วางแล้วต่อยแล้วโลออกนะ วางต่อยปุ๊บ นะครับแล้วกลับมาตั้งแนวนี้ โอเคนะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วโล โอเคนะ โลเพราะ มันไม่ปักดาบไปค้ำครับเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคนะแล้วโล นะ ทุกการโล นะครับโลให้เร็วกลับสู่ตำแหน่งสมดุลให้เร็ว แล้วตั้งแนวปะทะให้เร็วนะ โอเค เดี๋ยวมาต่อ นะครับก้มกลก้ม นะกลเก็บแล้วก็ กลกำนะ จบครับ เสริมให้ครับโรระดีดนะ ใช่ไหมเขาเข้ามาซ้ำอยู่แล้วแหละโอกาสรอดมันน้อยมาก นะ ฝึกนะครับตรงนั้นคือพื้นที่ปะทะเธอก็ดีดออกนะครับนะดีดออกไป นะ โอเคนะอันนี้เราไม่ได้ฝึกนาน นะครับเธอฝึกประจำอะทุกอย่างอะไรฝึกประจำระบบประสาทมันจะพัฒนา นะครับมันก็จะคล่องขึ้นเร็วขึ้น